เพราะอย่างนี้เฮ็ดดีของเราอยู่เพราะว่าเราเฮ็ดช้าเนาะคนเฒ่าเนาะ คนลางคนดำเร็วซื่อๆแต่ว่าเฮ็ดบ่ดีก็มี นี่คือปุ๋ยรองพื้นก่อนดำนาของประเทศเกาหลีใต้อีกสูตรหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ ผมจะบอกกับพี่น้องสินะครับว่าแต่ละเขตนี่ ปุ๋ยจะใส่บ่คือกันนะครับสูตรนี่ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม อยู่ในเขตช่องน้ำนี่เขาเจ้าจะใส่สูตร21 16 10นะครับ นี่คือปุ๋ยรองพื้นของเกาหลีเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งรถดำของเกาหลี อันนั้นเขาเจ้าก็ดำแล้วแปลงนั้นดำแล้วนะครับมื้อนี้วันที่9พฤษภานะครับอากาศก็ยังหนาวอยู่เขาเจ้าก็เริ่มดำนากันแล้ว นี่น้ำนี่ปล่อยเข้านาเลยนี่ ปล่อยเข้านาเลยนะครับ ไอ้คำว่าปุ๋ยนี่เขาเจ้าจะเลี้ยงกันไว้เป็นเยอะอันนั้นกับปุ๋ยรองพื้นด้วยกันเดี๋ยวไปเบิ่งอีกสูตรนึงครับว่ามันสูตรใดนะครับเด้อ อันนี้ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วนี่เริ่มเหี่ยวแล้ว นี่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกสูตรนึงนะครับเด้อ อันนี้ก็สูตรอย่างนี้ซุปเปอร์ อันนี้คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็คือ21 17 17นะครับพี่น้อง นี่ ก็เจ้าก็สิมาปั่นมาใส่หน้าแปลงนี้ นะครับ แปลงนี้ได้ดำเรียบร้อยแล้ว ข้าเจ้าจะปั้นไว้หยาบๆจังสั้นนะครับพี่น้องปั้นหยาบๆแล้วข้าเจ้าจะมาเอาปุ๋ยไปหว่านบัดนี้เอารถมาหว่านปุ๋ย เครื่องว่านปุ๋ยเกาหลีนะครับเนาะ ขาจวด นะครับ จวดนะครับผม สองกระสอบ ใส่เบิดเลยดินี่โอ้ ปุ๋ยรองพื้นเขาเจ้านะครับใส่ปุ๋ยแล้วเขาเจ้าก็สิมาปั่น ปั่นแล้วก็ดำเท่าละบัดนี้ ปุ๋ยรองพื้นของเกาหลีใต้เพิ่นเด้อครับเด้อ นี่คือพนักงานเขาเจ้ารับเหมาใส่ปุ๋ย รับเหมาใส่ปุ๋ย โค้งเขตนี่ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับเด้อ จวดนะครับ อย่างจวดเลยเด้อนี่ เด้อ เย่ โอ้ ปุ๋ยรองพื้นนะครับผม 나중에 로터리 다시 그래요? 아.
로타리.
네, 로터리
로타리
한 번 더.
한 번 더.
네, 나중에 심어요.
심어.
네. 이 필요 두 번이에요? 두 번, 세 번이요?
두 번.
두 번이에요?
한 번 로타리.
아.
뒤로 뿌리고.
아, 예.
로타리.
ครับพี่น้องก่อนที่เขาเจ้าสิดำนานี่ เขาเจ้าเอาปุ๋ยรองพื้นมาหว่านแล้วเขาเจ้ามาปั่นละเอียด อันนี้นี่บ่ทันหว่านเด้นี่ อันนี้ยังบ่ทันปั่นละเอียดนะครับนี่เดี๋ยวเขาเจ้าจะเอาปุ๋ยมาหว่านอีกทีนึงนี่เขาเจ้าใส่รถปั่นกันแท้เนาะ มาที่นี่อันนี้เขาเจ้าพร้อมที่สิดำแล้วนี่เบิ่งระบบน้ำเขาเจ้าด้วยนี่ นี่เขาเจ้าก็คันน้ำก็จะไหลเข้าหน้าเลยเนาะครับเนาะ นี่เขาเจ้าก็จะเอากามาวางไว้แบบนี้นะครับเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งรถดำเฮาก็มาเบิ่งให้มันละเอียดทุกขั้นตอนนะครับเนาะ เขาเจ้าก็จะเอากามาวางมาเลี้ยงไว้แบบนี้นี่ ถึงเวลาเขาเจ้าก็พากันดำนะครับนี่ ยกใส่รถใส่รถดำเลยนะครับเด้อ น้ำบ่อึดบ่อยากฮอดยามเฮ็ดนาปล่อยมาโลดนะครับนี่ทั้งข้างนี่ก็ฉีดยาฆ่าหญ้าจนแห้งเบิดแล้วนะครับเด้อ นี่ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งรถดำกันนะครับเด้อ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีพี่น้องทางเพจสนองวรรณษานักล่าเงินวอนนำด้วยครับเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถดำนาของประเทศเกาหลีใต้นะครับเด้อคูโบต้า แต่ว่าก็เป็นรถญี่ปุ่นละแต่ว่าอยู่ในเกาหลีเนาะ โอ้นี่ ผมก็มาเพิ่นสิแล้วแล้ว เพิ่นสิแล้วแล้วผมค่อยมานะครับพี่น้องก็ได้เห็นหน่อยนึงเนาะครับเนาะ นี่ เขาเจ้าก็เฮ็ดกัน 2-3 คนนี่แหล้วเนาะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ใส่กาแบบนี้นะครับนี่กาเขาเพิ่นสิเป็นแบบนี้안녕하세요 เด้อ เฮ็ดซอยกันครอบครัวเพิ่น เดี๋ยวเบิ่งว่าเพิ่นสิดำกันจังไดเนาะครับเนาะ ซอยเพิ่น โอ้อันนี้ โอเคอันนี้ มาเบิ่งนะครับบัดนี้เด้อ มาเบิ่งกันไกลๆได้ครับเด้อ นี่ครับ เป็นยาคุ้มยานะครับ จะเป็นยาคุ้มยา โอ้ผมถ่ายไล่นี่มันหลุดบ่ชัดปานใดเนาะ มันนั่นท่าตะเวนครับพี่น้อง 이거는 사모님 이거는 약이요? 약? 이거 약, 불약? 벌레약 있어요?
벌레야?
있어요? 불약 เป็นยาคุ้มยานะครับเด้อ นี่ขาวๆนี่มันสิออกมาทั้งหลังไอ้หมองรถดำนี่ ที่เป็นยาคุ้มยาครับพี่น้องเขาเจ้าจะคุ้มยาไว้พร้อม มันถึงว่าหญ้าบ้านนี้บ่ค่อยมีนะครับพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้มาใส่ยาฆ่าหญ้าในหน้าเขาเขาเจ้าจะคุ้มไว้เลยนะครับพี่น้อง นี่การเฮ็ดนาของเกาหลีเพิ่นนะครับเด้อ คันละจักบาทเนาะคันนี้เนาะ เกาหลีนี่สิเฮ็ดนาดำกัน 100% นะครับ บ้านเฮาก็สิเป็นหน้าวานแล้วก็หน้าคนดำนำเนาะครับเนาะ เอาบัดนี้ไปจั่งใดบัดนี้ มาเบิ่งอีกลายหนึ่งนะครับพี่น้องนะ มีแต่ปุ๋ยเด่นนะเงิน สามคันแท้นะครับพี่น้องสามแจมันบัดสีเลี้ยวได้นี่เด้อ ห่างประมาณ20 เซนนะครับพี่น้อง อีกลายหนึ่งประมาณ15 เซนนะครับ เราเฮ็ดซ่าเพราะอย่างนี้เราเฮ็ดดีของเราอยู่เพราะว่าเราเฮ็ดซ่าเนาะคนเฒ่าเนาะ คนละคนดำเร็วซื่อๆแต่ว่าเฮ็ดบ่ดีก็มี
저요? 다 못 실어요.
หน้าแปลงนี่น่าจะประมาณ5-6 ไร่นะครับพี่น้อง โอ้ยดำแป๊บเดียวเลยนี่ เกาหลีนี่ คือดำแล้วแล้วนี่ถิ่มเบิดตะกร้านี่ เอาเหลือไว้แต่ท่อที่สามนะครับ ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับ ได้เอาบรรยากาศการทำนาของเกาหลีดำนามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ อันใดพอแล้วเขาเจ้าจะถิ่ม อันนี้ก็ถิ่มเลยนี่ อันใดพอเอาไปดำได้เขาเจ้าก็เอาไปนะครับ อันบ่เอาคือถิ่มเลยนี่ อันนี้สิ เขาเจ้าบ่เสียดายนะครับเด้อ ข้าวปลูกคือกันนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ครับ ถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ สนอง วรรณษานะครับเด้อ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ